ครับ เฮ้ย นี่
เบาๆสิคุณ
นี่คุณเป็นใครเนี่ยมาโผล่ที่นี่ได้ไงเนี่ยฮะ
โอ๊ยเดี๋ยวค่อยคุยได้ไหมอะคุณเรื่องมันยาวอะแต่ตอนเนี้ยช่วยฉันก่อน
เออเออเออครับ
เร็วๆสิ
นี่คุณ ผมช่วยคุณแล้วนะ แล้วทีนี้คุณบอกผมได้ยังว่าคุณเป็นใคร คุณมาโผล่ที่นี่ได้ไงฮะ นี่อย่าบอกนะว่า คุณไปขโมยเด็กเข้ามาเนี่ย
เฮ้ยเปล่านะคุณนั่นน่ะลูกของฉัน อ่ะเธอมาหาแม่เร็วลูก โอ้โห
นี่คุณ คุณทำอะไรไม่ดีมาหรือเปล่าเนี่ย
ฉันฉันเปล่านะคุณ
ถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรไม่ดีมาแล้วทำไมคุณต้องทำตัวแปลกๆผมมาแปลกๆแบบนี้ด้วยฮะ
เออคือ ถึงฉันพูดไปอ่ะคนรวยอ่ะคุณคงไม่เข้าใจหรอก
งั้นคุณก็พูดมาก่อนสิว่าคุณทำอะไรมา
เดี๋ยวค่อยคุยนะคุณแต่ตอนนี้คุณช่วยฉันขึ้นจากหลุมนี้ก่อน
มา ไอ้หนูมา
มามา งั้นเดี๋ยวฉันขอเข้าไปพักบ้านคุณก่อนนะ
เฮ้ยคุณคุณเเดี๋ยวก่อนสิคุณคุณ คุณ ผมยังไม่อนุญาตเลยนะเฮ้ย นี่คุณ คุณถือวิสาสะเข้ามาในบ้านคนอื่นแบบนี้ไม่ได้นะครับ
แป๊บเดียวนะคุณฉันขอเวลาไม่เกินสิบนาทีนะ
สวัสดีครับนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจมีใครอยู่ไหมครับ
สวยแล้ว ตามมาถูกได้ไงเนี่ย คุณคุณอย่าเพิ่งบอกตำรวจนะว่าฉันกับลูกอยู่ที่เนี่ย
นี่มันหมายความว่าไงครับคุณ ทำไมตำรวจถึงตามตัวคุณน่ะ นี่คุณต้องไปทำเรื่องไม่ดีมาแน่ๆใช่ไหมครับ
เอาน่าคุณฉันสัญญานะถ้าคุณช่วยฉันเนี่ยฉันจะเล่าให้คุณฟังหมดทุกอย่างเลย
คุณครับคุณ
เออเออครับครับ คุณ เข้าไปหลบในครัวไป ไป คุณตำรวจครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ
ผมได้รับรายงานมาว่า มีแม่ม่ายลูกติด เข้าไปขโมยนมกับแพมเพิร์สในห้างสรรพสินค้า ก่อนจะหลบหนีไปทางท่อระบายน้ำ คาดว่าน่าจะมาโผล่ที่บ้านคุณนี่แหละครับ
คุณตำรวจว่าอะไรนะครับ ขโมยนมกับแพมเพิร์สเหรอครับ
ใช่ครับ ยังไง ผมขอเข้าไปค้นในบ้านคุณหน่อยนะครับ เผื่อคนร้ายจะเข้ามาขโมยของในบ้านคุณ
เออคุณตำรวจครับ จะไปไหนล่ะครับ
ผมจะไปดูในครัวนะครับ
คุณตำรวจครับ คนร้ายเนี่ย ไม่ได้มาบ้านของผมหรอกนะครับ แต่ถ้าเธอมาเนี่ย ผมจะรีบจับส่งคุณตำรวจทันทีเลยครับ ตอนเนี้ย ผมคิดว่าเธอน่าจะเข้าบ้านของคนอื่นน่ะ คุณตำรวจน่าจะไปดูบ้านของคนอื่นดีกว่านะครับ เออ คนร้ายอ่ะ ก่อนที่เขาจะหนีไปครับ
ก็ได้ครับ คุณก็ ปิดประตูปิดรั้วให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่คนร้ายจะบุกเข้ามา
ครับ
เสียงเด็กนี่นะ มันหลบอยู่นี่นี่เอง
คุณตำรวจครับ ใจเย็นก่อนนะครับ
คุณครับ ผู้หญิงคนนี้เป็นหัวขโมยนะครับ ส่งตัวเธอมาให้ผมเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่ครับ คือสองคนนี้เป็นลูกเมียของผมเองครับ
ฮะ อะไรนะครับ
เอ้ย คือเมียผมเธอสติไม่ค่อยดีนะครับ ก็เลยเที่ยวขโมยของคนอื่นไปทั่วครับ นี่ครับ ผมขอโทษแทนเมียผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากขอโทษร้านซูเปอร์มาร์เก็ตด้วย เงินเนี่ยผมฝากไปจ่ายค่าของที่เมียผมขโมยมานะครับ ห้าพันเนี่ยน่าจะพอนะครับ หรือถ้าหากไม่พอเนี่ย ให้เจ้าของร้านซูเปอร์มาร์เก็ตติดต่อมาเบอร์นี้ของผมได้เลยครับ ตำรวจครับ ยังไงผมก็ต้องขอโทษคุณตำรวจมากๆเลยนะครับ ที่ทำให้คุณตำรวจเดือดร้อนนะ
ไม่เป็นไรครับ ยังไงคุณก็ดูแลลูกเมียคุณให้ดีๆนะครับ อย่าให้ไปก่อเรื่องที่ไหนอีก
อะไรนะ ลูกเมีย
แม่ เฮ้ยจะมาทำไมไม่บอกผมซะก่อนล่ะมาเดี๋ยวผมช่วยถือของมา
ตาอาร์ต แกไปมีลูกมีเมียตั้งแต่เมื่อไหร่
เออเออ แม่ นี่แม่ลืมกินยาอีกแล้วใช่ไหมครับเนี่ย ก็ผมบอกแล้วไงให้แม่กินยาตามที่หมอสั่งจะได้ไม่หลงหลงลืมลืม พอดีว่าแม่ผมแกเป็นอัลไซเมอร์นะครับ
โถ น่าเห็นใจคุณกันนะครับเนี่ย เมียก็สติไม่ดีแถมแม่เป็นอัลไซเมอร์อีก งั้นผมไปรบกวนแล้วครับ ขอตัวนะครับ
โอ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะ
ตาอาร์ต นี่มันอะไรกันแกแอบไปมีลูกมีเมียตั้งแต่เมื่อไหร่
เออแม่ครับ คือมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับเมื่อกี้ที่ผมพูดไปอ่ะผมก็แค่โกหกคุณตำรวจเขาเฉยๆผู้หญิงคนนี้กับลูกของเขาเนี่ย ไม่ใช่ลูกไม่ใช่เมียของผมหรอกครับ
อ้าว
ขอบคุณคุณมากนะคะที่ช่วยฉันกับลูกเอาไว้อะแถมยังช่วยรับผิดชอบแทนฉันอีกอะฉันไม่รู้จะตอบแทนคุณยังไงเลยอะค่ะ
ทำไงได้อะคุณ คุณคงมีความจำเป็นมากอะถึงต้องทำแบบนั้น และอย่างของที่คุณขโมยมาก็แค่เป็นนมกับแพมเพิร์สอะผมก็เลยพอเข้าใจว่าคุณทำไปเพื่อลูกอะครับ
เดี๋ยวนะ ผู้หญิงคนนี้เป็นขโมย แต่อาร์ตนี่แกช่วยขโมยเหรอ
อ๋อแม่ครับ ผู้หญิงคนนี้ ไม่ได้ดูมีพิษมีภัยร้ายแรงสักหน่อย อีกอย่างนะครับเธอก็มีลูกติด ถ้าเธอไม่ลำบากจริงเนี่ยเธอก็คงไม่ทำแบบนี้หรอกนะครับแม่
แต่อาร์ตแกก็ใจอ่อนแบบนี้แหละ เดี๋ยวเขาก็ขโมยของหมดบ้านแกหรอก
ไม่ต้องกลัวนะคะถึงฉันจะเป็นขโมยอะแต่ฉันก็ไม่ใช่คนที่จะลืมบุญคุณใครง่ายๆหรอกค่ะ งั้นฉันกับลูกขอตัวก่อนนะคะคุณจะได้ไม่เดือดร้อนอะ
เออเดี๋ยวครับ งั้นคุณรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมเอาของกินมาให้
คุณจะทำอะไรลูกฉันอะ
ฉันขอดูอะไรหน่อย แหวนนี่ เธอไปเอาแหวนนี่มาจากไหน
แหวนของลูกฉันเองค่ะ
เธอโกหกเด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกเธอ
คุณรู้ได้ไงคะ
เธอบอกฉันมานะ เธอไปเอาเด็กคนนี้มาจากไหน เธอไปขโมยเขามาจากใคร
เปล่านะคะฉันไม่ได้ขโมย
โกหกฉันรู้ว่าเธอไม่ใช่แม่ของเด็กคนนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ฉันไม่ใช่แม่ของเด็กคนนี้ค่ะ
หมอเสียใจด้วยนะคะ พี่สาวของคุณเนี่ยร่างกายอ่อนแอมาก เธอเสียเลือดมากระหว่างคลอดอะค่ะ หมอพยายามช่วยชีวิตเธอเต็มที่แล้ว
หมายความว่าไงคะหมอ พี่สาวฉันเป็นอะไรคะ
พี่สาวของคุณแม่ของเด็กเนี่ย เธอเสียชีวิตแล้วค่ะ
ฮะ พี่แอน พี่แอน
หมอคิดว่าคุณต้องเป็นผู้ปกครองให้กับเด็กคนนี้แล้วล่ะค่ะ
หนูไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวน้าเนี่ย จะเป็นคนดูแลหนูเอง
เธอเป็นน้องสาวของแม่เด็กคนนี้อย่างนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ แล้วคุณล่ะคะ คุณรู้ได้ยังไงว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกของฉัน
ก็เพราะฉันรู้จักแม่ของเด็กคนนี้นะสิ เงินหนึ่งล้านกับแหวนเพชรวงนี้ ฉันจ้างให้เธอออกไปจากชีวิตลูกชายฉันซะ
คุณแม่คะ
หล่อนไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่ เธอไม่ใช่ลูกสะใภ้ของฉัน และฉันก็ไม่เชื่อว่าเด็กในท้องของหล่อนเนี่ยจะเป็นหลานของฉัน ลูกฉันน่ะต้องแต่งงานกับคนที่ฉันหาให้เท่านั้น ส่วนเธอก็ไปอยู่ในที่ของเธอซะ
คุณเองเหรอคะที่เป็นคนจ้างให้พี่สาวของฉันอะออกไปจากชีวิตลูกชายของคุณอะทั้งๆที่ยังท้องอยู่ คุณรู้ไหมว่าพี่สาวของฉันอะต้องตรอมใจขนาดไหนที่คุณมาพรากคนรักของเขาไปอะ
อาร์ต
แม่ เด็กคนนั้นเป็นลูกของผมกับแอนเหรอครับ
แต่อาร์ตคือว่าแม่
แม่ครับ ไหนแม่บอกว่าที่แอนทิ้งผมไปเนี่ย เป็นเพราะว่าแอนละอายใจ ว่าเด็กคนนั้นไม่ใช่ลูกของผมไงครับ
ไม่จริงนะคะ พี่สาวฉันไม่ใช่คนแบบนั้นอะพี่สาวฉันไม่มีทางสวมเขาให้คุณแน่นอน
ฉันผิดเหรอที่ฉันจะปกป้องลูกชายฉันน่ะ แล้วคุณแน่ใจได้ยังไงว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของลูกชายฉัน
ถ้างั้นคุณก็ตรวจ ดี เอ็น เอ เลยสิคะ ถ้าผล ดี เอ็น เอ ออกมา แล้วพบว่าหลานของฉันอ่ะคือลูกของลูกชายของคุณอ่ะ คุณจะต้องรับผิดชอบทั้งชีวิตพี่สาวของฉัน แล้วก็ชีวิตของเด็กคนนี้
ได้ ถ้าเด็กคนนี้เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของฉัน ฉันจะยกทรัพย์สมบัติทุกอย่างให้เด็กคนนี้
คุณพูดแล้วนะคะ
ผมจะเปิดแล้วนะครับ ลูกพ่อ
นี่คงเป็นโชคชะตาที่ทำให้พ่อกับลูกมาเจอกันสินะคะ ส่วนคุณอะอย่าลืมทำตามสัญญาที่ให้ไว้นะคะ อย่างน้อยเด็กคนนี้ก็เป็นหลานของคุณ ฉันหวังว่าคุณจะแก้ไขสิ่งที่คุณทำผิดพลาดไปนะคะ
นี่ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย ฉันทำให้หลานตัวเองต้องลำบากเพราะความอคติแท้ๆเลย
ต่อไปเนี้ย ผมจะดูแลลูกของผมให้ดีที่สุด เพื่อชดใช้ให้กับเขา ส่วนคุณนะครับ ถ้าคุณอยากอยู่ดูแลลูกของผมเนี่ย คุณจะอยู่ต่อก็ได้นะครับ ผมมีที่พักแล้วก็มีเงินเดือนให้ แต่ผมขอแค่อย่างเดียวนะครับ ขอให้คุณเนี่ย ทำหน้าที่เป็นแม่ของเด็กคนนี้ต่อไปได้ไหมครับ
จริงเหรอคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณคุณเหมือนกันนะครับ ที่ดูแลลูกของผมมาตลอดอะ
แม่ขอโทษนะอาร์ตที่แม่ทำผิดพลาดลงไป แม่สัญญาว่าต่อไปเนี้ยแม่จะชดใช้ให้เด็กคนนี้ทุกอย่าง และแม่จะยกทรัพย์สมบัติทุกอย่างให้เด็กคนนี้ แม่หวังว่าอาร์ตกับลูกจะยกโทษให้แม่นะ
ครับแม่ ผมก็หวังว่าแม่เนี่ย จะรักลูกของผมเหมือนที่รักผมเช่นกันนะครับ